โหแตกไปดิ โอเคมาสวยค่ะ โหน่าเสียดายรางวัลก้อนโตรอบที่2แต่ขนาดนี้ scatter ไม่ต้องเข้าแล้วมารางวัลก้อนโตรอบที่2ติดๆของเราทุกคนแตกไปดิ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับมินนี่ในช่อง Slot Boom กันอีกแล้วกับเกม High Stakes ของค่าย PG นั่นเองมาอัปเดตกันดีกว่าว่าเกมนี้จะปังอยู่หรือเปล่านะทุกคนมาดูกันเหมือนเดิมค่ะวันนี้
Okay.
ไปอ่ะ จัดไปค่ะวันนี้เราทุนมา 1,700 กว่าบาทนะทุกคน step เดิมเหมือนเดิมค่ะ auto spin ไป 30 ครั้ง ปังอยู่หรือเปล่าแต่ก่อนเกมนี้เป็นเกมโปรดของมินนี่เลยนะคะมาเวลาไลฟ์ต้องมีเกมนี้นะมันแตกหนักจริงโอ้โหวายให้มาโคตรจุก วายให้มาจุกยังไงก็ยังให้อยู่อย่างนั้นสวยมาก มาแล้วค่ะ โห bet แค่30 บาทเปิดมาสวยๆเลยนะทุกคนสวย300ไปแล้ว <laughs> โอเคโอ้โหเปิดมาแบบนี้ก็ happy สิคะมา ได้อีกไหมโห เสียดายเปิดมาก็รางวัลก้อนโตทุกคนจิ้มไป3ดอกแตกไปแล้วเนี่ยรางวัลก้อนโตมาค่ะ757 บาท เวอร์มา พอแล้วเนาะถอนออกเลย <laughs> หยอกหยอกมาต่อค่ะ มาต่อสิจ้ารออะไรจังหวะแบบนี้มันต้องเข้าอยู่แล้วนะ combo มารัวๆแบบนี้อะขออุบไว้แค่นี้พอใครอยากรู้เทคนิคนะคะ add ไลน์มินนี่มาที่ลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยกันได้เลยนะ มา ไหมมาต่อเปล่าเอาเปล่าเอาหน่อยดิ แต่เราว่ามันต้องมาแน่สวยเอเข้าแล้วมา ได้วายอยู่ค่ะวายช่วยชีวิต ได้ต่อน่าเสียดาย เสียดายจัดเลยมาโอ้ย Q มาสวยๆโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ scatter แนวเลยเฉียดเฉียดได้ไหมล่ะฮะ โอ้ย J มากับเงินเนี่ยทุกคนสวยไหม A ต่อไปดิ K โอ้โหน่าเสียดาย Q ปะ K ต่อ K ต่อโอ้ยไม่ได้น่าจะมีแถวหน้านะ โอ้ยเหลืออีก8ครั้งมาดูกันค่ะทุกคนวายสวยมาก เปิดมาแม่งก็แตกรัวๆดูสวย142 บาท สวยอยู่ไหลมาเรื่อยๆขออีกค่ะเกมนี้เป็นเกมที่แจกวายจุกมากนะทุกคนตามภาพให้ภาพมาเล่าเรื่องแล้วไม่ต้องพูดเยอะ สวย โอ้โหให้มาขนาดนี้เคมาแน่นอนโอ้โหแตกไปดิ โอเคมาสวยค่ะ โหน่าเสียดายรางวัลก้อนโตรอบที่2แต่ขณะนี้ scatter ไม่ต้องเข้าแล้วมารางวัลก้อนโตรอบที่2ติดๆของเราทุกคนแต่ไปที่ เฮ้ย mega มาว่าโอ้โหแต่ไปที่922 บาท 50 สตางค์แน่นะกับ auto spin 30 ครั้งของเราแตกไปแล้วรางวัลก้อนโต2รอบ จุกมาก เหลืออีก6ครั้งมาดูกัน จะเข้า free spin หรือเปล่านะมินนี่ลุ้น free spin อยู่นะคะตอนนี้ มาต่อไหมโอ้ยสวยมาก <laughs> โอ้ย combo จุกๆมาทุกคนมาอีกวายเข้ามาแบบนี้ก็สวยดิได้ไหมโห กระเป๋าเงินด้วยสวย ขอถุงเงินหน่อยมารอบนึง ไม่ก็ตู้เซฟ ถ้าแตกตัวแพงจุกแน่โห576 บาทนะทุกคนเมื่อกี้ เฮียโคตรจุกจุกมากวายแม่งให้เยอะจัดเลยนะ วายอยู่กลางแถวแบบนี้ไม่แตกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะทุกคนมา ต่อกันดีไหม แต่ scatter ไม่เข้าสักทีแต่คือเราแตกไปเยอะมากเลยนะทุกคนมาแค่เปิดไป auto spin 30 ครั้งตามสูตรของมินนี่นะคะแตกไปแล้วนะได้ฟรีได้อะไรนะ เราแตกรางวัลก้อนโตกันไป2รอบนะแล้วก็เมื่อกี้500กว่าบาทนะคะมินนี่พอแค่นี้ก่อนนะมินนี่เป็นคนที่เล่นตั้งทุนตั้งเป้าไว้นะคะได้เท่านี้มินนี่พอใจถอนออกนะคะ แค่นี้นะ ใครอยากรู้เทคนิคอะไรของมินนี่นะคะทุกคน add ไลน์มาคุยกันที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพูดไม่หมดจริงๆมันเยอะมากแล้วสำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากรู้ว่ามินนี่เล่นเว็บไหนเว็บตรงแตกง่ายแบบนี้อยากมาเล่นด้วยกันทุกคนคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้มินนี่ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มินนี่ด้วยนะจุ๊บๆ